กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับหลังหนุ่มโทนี่ รากแก่นได้เดินทางไปยังหน่วยเลือกตั้งจากนั้นได้โพสต์ภาพบริเวณในคูหาเลือกตั้งซึ่งถ่ายให้เห็นบัตรลงคะแนนเสียงที่ยังพับอยู่พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เป็นวันสำคัญสำหรับพวกเราทุกคน โดยพบว่าทันทีที่หนุ่มโทนี่ รากแก่นได้ลงภาพดังกล่าวใน ไอ จี แล้วมีคนเข้าไปเตือนเรื่องกฎหมายการเลือกตั้งก่อนที่โทนี่จะลบรูปออกไปอย่างรวดเร็ว ทางนี้พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนได้ลงคะแนนเลือกตั้งแล้วส่วนบทกำหนดโทษมาตรา หนึ่งหกห้า พรบเดียวกันระบุว่าผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา เก้าสิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบเก้า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทีมข่าวจะรายงานให้ทราบต่อไปกวินภพรัตนวงศ์ ไทยทีวีหก รายงาน